อ่ะ มองกล้องลูกหนึ่งสองสาม โอเค
เด็กๆสิบเจ็ดคนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกัน ไปที่เขาปลายบัตรไปที่ปราสาทปลายบัตรสองนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลเบื้องต้น
โอเคครับ
ครับผมนายพิเชษฐ์ดอนเหนือสารวัตรกำนันตำบลยายแย้มวัฒนาครับประวัติของหมู่บ้านโนนเจริญหมู่ห้าตำบลยายแย้มอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ได้ก่อตั้งมาก็ หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้ว พื้นเพก็ส่วนมากก็ย้ายมาจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสวัฒนธรรมพื้นบ้านก็ตามประเพณีแหละครับมี ฮีตสิบสองคลองสิบสี่ในหมู่บ้านมี ร้อยแปดสิบ หกหลังคาเรือนในปัจจุบันซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีแหล่งโบราณสถานที่มีให้ชมอยู่ตอนนี้ก็กำลังจะบูรณะขึ้นมาอีกก็มีคุณตานะครับจะเป็นคนแนะนำ
คุณตาซื้อยังครับ
ชื่อสิงห์วิเวกอ่ะสิงห์วิเวกอ่า
ครับ
หมู่ห้าของเรานี่แหละอืมอืม
คุณตารู้จักเขาไปบัตรยังไงบ้างครับ
เป็น
ขอข้อมูลหน่อยครับ
รู้จักเขาไปบัตรประวัติของเขาไปบัตรครั้งแรกเนาะมาอยู่ต้องย้ายมาอยู่จากจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอพนมไพร เลยมาอยู่แต่ก่อนมันก็เป็นป่าทึบเราก็ตามภาษาคนสมัยแต่ก่อนเนาะมันก็เป็นคนยังเป็นคนโบราณอยู่เนาะตอนที่ตอนสมัย
ถอดแมสเลย
แต่ก่อนก็ ขึ้นมาก็เห็นปราสาทเห็นปราสาท แต่ก่อนมันเป็นป่าที่ปราสาทเป็นป่าเออ เราก็เลยมาไป นี่แหละ บางไอ้บางคนมันก็ แต่ก่อนยังไม่รู้จักภาษาอะไรเลยไม่รู้จักของดีไม่ดีนี่ธรรมศาสตร์ของเราอืม เลยมาบางคนก็ หาของหาขุดของโบราณ อ่า แต่ขุดของโบราณขุดนู่นขุดนี่แล้วก็ไปไปเจอเลยบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ประวัติ อ่าต่อมาก็เลยคนฮือฮากันทั่วประเทศ เออไอ้ถึงว่าทั่วประเทศพวกหาของเก่าของของ ของโบราณอืม เนี่ยแต่ก่อนอืม เลย ประวัติของตาเนี่ยก็เลยมาไปเห็นมาเห็นเขาก็เลยไปมาขุดด้วยเขาว่าง่ายๆไปเรื่องว่าแต่เรื่องประวัติอืม มาขุดด้วยเขาก็
ตาตาขุดขุดอะไรครับ ตาได้อะไรบ้างครับ
ได้พระนาคปกเจ็ดหัว องค์หนึ่ง
ตอนนั้นปีสมัยไหนครับ
อะไรนะ
ปีพศอะไรครับ
ปีคศ มัน พูดง่ายๆมันประมาณ
ห้าสิบปี
มันลืมลืมไปประมาณหกสิบกว่าปีแล้วเนาะ เออ
ครับ
พอหกสิบกว่าปีแล้วไอ้พวกหลานลูกนี่ยังไม่ได้เกิดดอกนี้ <laughs> พวกนี้ ยังไม่รู้อะไรหรอกแต่ก่อน
อืม
ประมาณหกสิบกว่าปี นี่แหละ คือว่า ต่อมาเลยไอ้ ต่อมาก็เลยเขา เขาก็เลยฮือฮากันทั่ว หมู่บ้านทั่วตำบลอืม บางคนกับคนบ้านอื่นก็มาขุดคุยกันจนนี่แหละจนเขา พอดีเขาชาวบ้านเขารู้ชาวบ้านนี่หมู่ห้าโนนเจริญนี่เด็กเคยไม่บอกให้เขาหยุดไม่ให้เขาทำลาย ของเก่าของเดิมอืมเป็นอนุรักษ์ของเก่าอ๋อ นี่แหละ ตอนแรกแล้วเขาก็หยุดหยุดแล้วกลางคืนมาลัก <laughs> มาลักขุดลักอะไรกันอย่างนี้แหละลงได้จับกันได้จอบได้เสียมได้ อะไรไปเก็บไปไว้ที่นี่นะวัดหมู่ห้าแต่ก่อนนะ สมัยนั้นมันยังไม่รู้อะไรภาษาอะไรของดีของชั่วของประวัติของโบราณของเราญาติแหนหวงเอาไว้ มันก็คืออย่างว่าเนาะคนหลายคนคนต่างคนต่างคิดก็ถือว่ามีคุณค่าสมัยนั้นเดี๋ยวนี้มันยังไงล่ะของเก่ามันก็หายไปหมดแล้วของโบราณของเราน่าจะอนุรักษ์กันไว้อยู่นานๆให้ลูกหลานทีหลังเกิดทีหลังเขาจะได้รู้ได้เห็นเออของเก่าของใหม่ของศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ลูกหลานอยากให้มันรู้
อ่าเดินแล้วเหรอ
เดิน
มันอยู่ตรงนี้แหละพระนาคปกเจ็ดหัวนี่
อืม
เพราะมันนอนงอนคว่ำอ่ะคว่ำตาคว่ำหน้าลงข้างพื้น
อืม
อยู่ตรง นี่แต่ตรงสือขอมอย่างเดียว
อืม
ตรงสือไทยไม่มีแต่ก่อนมีปราสาทลูกหนึ่งตรงนั้นเล็กหนึ่ง อยู่มุมนั่น
อืม
อยู่มันมีเทวรูปองค์หนึ่งอยู่ในหัน มีเทวรูปองค์เดียว
มีพระหลายบ่คะอยู่เทิงนี้
พระมันติดทองสำริดนี่เป็นพระทองสำริดนี่ตรงตรงอยู่ตรงนี้มันได้เยอะนี่ตรงนี้
อืม
ตรงนี้เยอะ ส่วนพวกเทวรูปเป็นที่ยืนอยู่ที่คาบเขา อยู่ประเทศสหรัฐมัน มันมันอยู่ตรงนู้นพวกพวกเขมรเขาขุดได้ นี่
อืม
อยู่มุมนั้นมุมนั้นมุมนั้น
แล้วข้างในปรางปราสาทนี่มีอิหยังคะสมัยแต่กี้
สมัยสมัยตะกี้มันนี่นี่เป็นเป็นรูป
บ่ว่ามา
เป็นนี่พระพุทธรูปนี่ละรูปแบบ นี่แหละธรรมดานี่แหละ แถวแถวนู้นไม่มีหรอกบีบีอยู่แถวนี้ แถวนี้ไปนี่ เออแถวนี้ไปแถวนี้
คุณตาขึ้นมาบ่อยไหมครับ
แต่ก่อนนะ
ครับ
แต่ก่อนกับแต่ก่อนก็ขึ้นมาบ่อยอยู่ขึ้นมาเออ ขึ้นมาบางทีก็มา คุยกับเขาก็ไม่ได้บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้โดยมาไม่พวกก็เหม็นนี่ได้ได้เยอะ พวกเป็นทองนี่ทองสำริดนี่
อ๋อ คือคนเขมรก็มาขุดด้วย
เออคนก็เหม็นเหม็นนี่บุญเหม็นบ้านเรานี่แหละเหม็นไตเรานี่บ้านนี่แหละ
อ๋ออ๋อครับครับ
บ้านยายแย้มตำบลยายแย้มนี่แหละอืม
ค่ะวางไว้นะ
อืมมันพวกปรากฏ พวกนั้นมันตายไปหมดแล้วพวกตายหมดแล้ว <laughs> ไม่เหลือเลยนี่คนที่มาขุดน่ะ ทีมของตาเนี่ยก็เหลือแต่ตาคนเดียวมันก็ตายไปหมดเสียเสียไปไปหมดแหละเหลือตาคนเดียวที่ที่วางนี่
อืมจุดตรงริมนั้นแหละ
มันเยอะ
อืม เขาใช้จอบใช้อุปกรณ์ขุด อ่ะเดินตามมาลูก ฮะ เดินเข้าไปตามคุณตาลูก ก็เราจะอยู่ตรงนี้เหรอคะ ใช่ใช่ ใช่
โดยมากเป็นเป็นเป็นปานทับยึดโดยมากมันอยู่ตรงนี้
อืม
ก็ หินหินพวกนี้เขาเขาเขาปูเป็นฝาผนังนี่นี่สี่เหลี่ยมเนี่ยเขาปูเป็นฝาผนังทับ
อ๋อ เป็นพื้น
ทับเอาไว้ เนี่ยเนี่ย หินของนี้ทับหน้าอะไรนี่นะต่อมาแต่พวกที่เป็นเทวรูปที่พวก แขนขาดที่ที่เขาถ่ายอยู่ในภาพเนี่ยนะมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนี้มุมนู้น มุมนู้นมุมไหนที่ข้างๆนี่ในปราสาท ตรงมาพอดีตรงตรงนั้นน่ะ มันอยู่ตรงนั้น มันมีปราสาทเล็กๆนี่มันอยู่ตรงนี้ลูกหลังนึง ไม่ใหญ่หรอกเออมีมีเทวรูปองค์รูปหนึ่งอยู่ข้างในองค์เดียว ประตูประตูไอ้ปราสาทมันอยู่ตรงนู้น ประตูออกทางนู้น มันมีปราสาทเล็กๆอยู่นี่ หลังมัน มันอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้
คุณลุงบอกว่าคุณตาบอกว่ามีปราสาทหลังเล็กๆหลังหนึ่ง
เออ ปราสาทหินเป็นเป็นเป็นหินเออมันอยู่ตรงนี้มีพระ พระพุทธรูปองค์เดียวอยู่ตรงนี้วางอยู่ในข้างใน
ปราสาทหลังเล็กนี้จะอยู่หน้าขององค์ปรางประธานนะครับ และมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งอยู่ข้างในปราสาทเล็กๆหลังนั้น สมัยนั้นยังมีกำแพงอย่างนี้ไหมครับ
นี้มีมันรอบแล้วยังยังไม่ไออันถึงขนาดนี้มันยังเป็นกำแพงอยู่
อ๋อ
ชำรุดไปหน่อยเดียวแค่นั้นเอง อ่าตอนนี้ลงรอดเลยมันนานหลายปีมันก็ผุพังไปเรื่อยเลย
สมัยก่อนนะครับ คุณตาเล่าว่ามีกำแพงหินแบบเนี้ย
เออ
รอบปราสาทเลยครับ
รอบเลย
แต่ตอนนี้ ตอนนี้เหลืออยู่ด้านเดียว
เดียว
พังหมดแล้วครับ
ประตูด้านเดียว
ไอ้ตัวนี้จะเป็นเป็นที่พัก คือผ่านมาแล้วก็พัก คือจุดจุดที่จะไปคือ พนมรุ้งหรือพิมายอย่างเงี้ย ตัวนี้ตัวนี้เขาจะมาพัก ส่วนมากเขาจะบางที จากจากจากขอมสมัยเก่าใช่ไหมเขาจะขนพวกสมบัติพวกพระพุทธรูปพวกอะไรขึ้นมานะ เขาจะมาพักไว้นี้ก่อน ก่อนที่จะ ถึงเทศกาลถึงประเพณี เขาถึงจะเอาขึ้นไปบูชาถึงเออพนมรุ้ง เป็นลักษณะงั้น บางครั้งไปไม่ถึง เขาก็ฝังไว้ตามนาตามตามที่ลุ่มก่อนจะขึ้นเขาอ่ะ บางทีเขาก็เจอ เวลาเขาไถนาอะไรก็ก็เจอ เป็นไหบ้าง เป็นปิ๊บบ้าง
พวกต่างหู
อ่าทุกอย่างพวกถ้วยชาม เออเฉลิมพระเกียรติก็มีเหมือนกัน เป็นลักษณะเป็นคล้าย ที่ทำถ้วยชามอ่ะ เป็นแหล่งที่ทำถ้วยชามเป็น ที่จะมีเศษกระเบื้องคล้ายๆเศษกระเบื้องเศษ ครกเศษ ถ้วยเนี่ย สมัยก่อน ลักษณะเป็นเตาเผาหรือไงเนี่ย ก็สันนิษฐานไม่ได้
ไปเก็บใบงานกัน นั่งตามร่มเลยลูกตามอัธยาศัยเลย
อันนี้เขาหนีแล้วเขาเดี๋ยวออกไปปลูกข้างนอก แล้วที่เขาไม่ให้เขาไม่ให้ง่าย
ป้าป้ามัน
คนไหน
อันนี้มาเลยสองรอบ
นี่มาติดนะ
ครั้งแรกเริ่มต้นตกลงกันตกลง
เตรียมเจียวออกแล้ว
เห็นแบบว่าหลังกลมๆก็กำแพงนะสิ ทั้งแต่เขาไปวัด
พอได้ไหม
มันบ่คือหมู
มันคือหมูเต็
เออมันบ่คือหมู
เป็นอีแดง
เออมันเป็นอีแดง
ได้มาเลย
นี้มีอายุประมาณกี่ปีคะ
อะไรนะ
หินอะหินพวกเนี้ย
อายุอายุปราสาทเหรอ
อายุหินอายุหิน
ประมาณกี่ปี
อายุ
เกิดพบมันมาพร้อมเขา
สองพันกว่าปี
มามาพร้อมเขามันเลย
เออสองพันกว่าปี
เกิดซีเมนภูเขาไฟติดตับแล้ว
ตอนนี้จะป้าหนาม หนามมุ่งปุ๊บ
เขารู้ว่ามันก่อนแต่ก่อนเขาจะตัวใหญ่ๆกัน ใช่ไหมแต่ก่อนตัวสูง
ที่ไอ้ดาลืมมันมันเกิดแบบเพราะมันกิ้งตกตรงเนี้ย
เป็นผู้ชายหรือเปล่า
เด็กศิลป์ประจำห้อง ใช่อะไรนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา สักพักก็มีงานติดต่อมานะแต่ว่าจะ
ถ้าไปเดินตอนนี้ก็ร้อนนะ
เป็นลวดลาย
นะคะ